ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของพ่อช่างคมตัวอีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อวันจันทร์เนาะพี่น้องวันจันทร์ที่ยี่สิบเอ็ดตุลาคมหกเจ็ด ลาวพัฒนาออก ห้าสี่สองเก้าแปดเก้า ครับส่วนเลขล่างก็ออกสองเก้าเนาะพี่น้องเนาะ ครับของพ่อช่างคมงวดที่ผ่านมาก็ เขาจะเรียกวิ่งนะพี่น้อง นี่ครับ วันจันทร์ที่ยี่สิบเอ็ดตุลาคมสองห้าหกเจ็ดลาวพัฒนาพ่อช่างคมบนล่างวิ่งลูดสองกับสามเน้นที่สาม สามบ่มานะพี่น้องมาสอง เสียดายนะพี่น้องเนาะสองหกสองเจ็ดสองแปด ออกสองเก้า นะครับ เอามื้อนี้พ่อแต้มพามาตามต่ออีกนะพี่น้องเนาะกับลาวพัฒนาพ่อช่างคมนะครับ ไปเบิ่งนำกันนะพี่น้อง ครับ วันพุธที่ยี่สิบสาม ลาวพัฒนาพ่อช่างคมนะครับ ครับบนล่างวิ่งรูด ศูนย์กับหนึ่งนะครับ ครับศูนย์กับหนึ่งเน้นที่ศูนย์ ชุดวินนะพี่น้อง ครับสี่ห้าหก ครับส่วนจับคู่เด้อพี่น้องเด้อ ศูนย์ ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก ครับ ครับส่วนตัวเน้นในพี่น้อง พ่อช่างคมเน้นให้ที่ ศูนย์ ครับศูนย์สี่กับหนึ่งสี่ ครับส่วนเลขสามตัวได้พี่น้องเด้อเจ็ด เจ็ดหนึ่งสี่ ห้าศูนย์สี่นะครับ ครับส่วนเลขฝันนะพี่น้องเด้อ พอสังคมมันฝัน ครับนี่คือเลขฝันนะพี่น้อง ครับ เอาชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ครับแต่ว่าตัวที่บ่เน้นนะพี่น้องเด้อเฮามักตัวใดเฮาก็พิจารณามือเอาเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อนี้นะพี่น้องเนาะวันพุธที่ยี่สิบสามตุลาคมสองห้าหกเจ็ดลาวพัฒนาพ่อช่างคมบนล่างวิ่งลูด ศูนย์กับหนึ่งเน้นที่ศูนย์ ครับชุดวิ่งกับสี่ห้าหกนะพี่น้องเนาะ ครับจับคู่ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก เน้นศูนย์สี่ หนึ่งสี่นะครับ เอาส่วนเลขสามตัวกับเจ็ดหนึ่งสี่ ห้าศูนย์สี่ครับเลขฝันกับหนึ่งหนึ่งสี่เนาะพี่น้องเนาะ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อตัวที่บนเน้นเข้ามาเข้ากับพิจารณามือเอานะครับเนาะครับที่สำคัญก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำนะครับเนาะ ครับพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อช่างคมเนาะครับเนาะ ครับที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้อง ครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน เอาชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรคอยเขาคอยแตกปังๆ ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้สุขๆมันๆกันนะครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อแต้มนำแน่เนาะครับเนาะ ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม พ่อแต้มขออวยพรให้โชคๆมันๆเฮงๆรวยๆกันทุกคนเนาะครับเนาะ ครับพบพ้อกับพ่อแต้มอีกคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม